มาพร้อมสาย สายคล้ายๆสายน้ำเกลือนั่นแหละทุกคน ใครนึกภาพออกบ้างนำสายนั้นนะคะ ยัดเข้าไปในรูทวารของเรานะคะ แล้วก็ปล่อยน้ำลงมาค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพบกับหมูค่ะ หมูนะคะจะมาแชร์ประสบการณ์ค่ะ เกี่ยวกับการเข้ารับการผ่าตัดเนื้องอกรังไข่นะคะ โดยในวันนี้นะคะ หมูจะมาแชร์เกี่ยวกับว่าก่อนและหลังผ่าตัดเนี่ยเราจะต้องเตรียมตัวยังไงนะคะ เนื้อหาสาระในวันนี้นะคะค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ ยังไงใครที่ไม่ชอบอะไรที่ต้องฟังอะไรนานๆในนี้ก็สามารถผ่านได้เลยค่ะเพื่อนๆ คือก่อนที่จะไปถึงเนื้องอกรังไข่นะคะ หมูขอเท้าความก่อนนะคะว่าเบื้องต้นเนี่ยก่อนหน้านี้หมูมีการแอดมิดไปแล้วหนึ่งรอบเกี่ยวกับลำไส้อักเสบก็คือเป็นกระเพาะอาหารเป็นพิษนะคะ เนื่องจากความรุนแรงของอาการตรงนี้ค่ะ ส่งผลทำให้หมูเนี่ยต้องทำการเข้าตรวจสอบ ที ซี สแกนนะคะ ตรวจตรวจโดยการฉีดสารเคมีเข้าไปอยู่ในโดมกลมๆนะคะ เพื่อหาว่าอาการปวดท้องในครั้งนี้มันเกิดจากอะไร เกิดจากไส้ติ่งหรือเปล่า เพราะว่าอาการปวดท้องของหมูค่อนข้างรุนแรง คุณหมอกลัวว่าจะเป็นไส้ติ่งจึงส่งให้ไปตรวจ ที ซี สแกน ผลปรากฏว่าหมูไม่ได้เป็นไส้ติ่งนะคะ แต่ตรวจพบว่าหมูมีเนื้องอกรังไข่ค่ะ และในเนื้องอกรังไข่นั้นนะคะ ของหมูนะคะมีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ สี่เซนติเมตรนะคะ ซึ่งในทางการแพทย์ก็ค่อนข้างใหญ่อยู่เหมือนกันในหมูจะได้รับการรักษานะคะ แพทย์ถึงสองท่านนะคะ ท่านแรกเกี่ยวกับลำไส้อักเสบ ส่วนท่านที่สองนะคะ เกี่ยวกับเนื้องอกรังไข่นะคะ ในเบื้องต้นเนี่ยคุณหมอที่เกี่ยวกับเนื้องอกรังไข่เขาก็จะตรวจได้แค่เบื้องต้นได้ไม่มาก เพราะว่าอาการปวดของลำไส้อักเสบของหมูเนี่ยค่อนข้างรุนแรงเลยนะคะ คุณหมอเลยไม่สามารถที่จะตรวจอะไรได้มากมาย คุณหมอเลยแจ้งว่าให้หายจากอาการลำไส้อักเสบก่อนนะคะ แล้วค่อยทำการนัดเพื่อเข้ามาพูดคุยเกี่ยวกับอาการของเนื้องอกรังไข่และนัดวันผ่าตัดในขั้นตอนถัดไปค่ะ ต่อมานะคะหลังจากที่ว่าหายจากอาการลำไส้อักเสบแล้วใช่ไหมคะ คุณหมอทำการนัดหมู่เพื่อเข้ามาพูดคุยเกี่ยวกับการผ่าตัดเนื้องอกรังไข่นะคะ ในวันที่ หก พฤษภาค่ะ คุณหมอแจ้งเลยนะคะว่า นัดวันผ่าตัดเลยไหม ซึ่งหมูอะบอกเลยว่าตอนนั้นคือขอผัดหมอเลย หมูกลัว บอกเลยว่ากลัวมาก เพราะว่าเราเป็นคนตาขาวมาก <laughs> คือกลัวเกี่ยวอะไรกับการผ่าตัดแม้แต่เข็มหมูยังกลัว แต่หมูก็เข้าออกโรงพยาบาลค่อนข้างบ่อยนะ เวลาฉีดยาอะไรเนี่ยคือหันหน้าหนีตลอดเพราะกลัวมาก เป็นคนตาขาวนั่นเองนะคะ เลยบอกหมอว่าคุณหมอคะขอผัดไปอีกสักสามเดือนได้ไหม เพราะว่าหมูยังไม่ได้ออกกำลังกายเลย ตั้งแต่โควิดมาหมูไม่ได้ออกกำลังกายเลยนะคะ ก็คือหมอบอกว่ามันไม่จำเป็นขนาดนั้น เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะดูที่สภาพร่างกายของเราถ้าแข็งแรงก็ผ่าตัดได้เลย คือเอาจริงๆเราเราไม่อยากผ่าตัด หมูได้สอบถามหมอว่าคุณหมอคะมันจำเป็นขนาดนั้นเลยเหรอที่จะต้องผ่าตัดเนื้องอกมันรุนแรงขนาดนั้นเลยเหรอคะ คุณหมอบอกว่าจริงๆแล้วเนื้องอกอันนี้มันไม่ได้รุนแรง มันเกิดตามพันธุกรรมของเรา แต่ว่ามันมีขนาดค่อนข้างใหญ่ ถ้ามันใหญ่ไปกว่านี้มันก็จะผ่าตัดลำบาก คุณหมอเลยแนะนำว่าให้ผ่าตัดตั้งแต่ ตอนนี้หมอเลยบอกว่าเอาอย่างนี้อีกสามเดือนมาดูกันว่าถ้าก้อนเนื้อมันใหญ่ขึ้นหรือมันโตขึ้นก็คือนัดวันผ่าตัดเลยนะ แต่คราวนี้ในช่วงเดือนมิถุนายนทุกคนทราบดีว่าทางรัฐบาลเขาได้ต่อพรกฉุกเฉินใช่ไหมคะ หมูเลยคิดว่าเออช่วงเวลานี้แหละเหมาะสมกับการที่จะผ่าตัดที่สุด หมูก็เลยไม่ลังเล เลิกเอ่อเลิกกังวลเลิกนอยอะไรอย่างเงี้ยหาข้อมูลให้เยอะขึ้น และได้ปรึกษาคนที่เขาเคยเข้ารับการผ่าตัดมาก่อนหน้านี้ เขาก็เลยแนะนำว่าเราควรที่จะหาข้อมูลก่อนที่เราจะเข้ารับการผ่าตัด โดยข้อมูลนะคะที่หมูเตรียมไปนะคะ มีดังต่อไปนี้ค่ะ หมูขออนุญาตดูโพยนะคะ เพราะว่าหมูจดมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ ข้อแรกนะคะ หมูถามคุณหมอว่าจะมีผลข้างเคียงไหมคะหลังจากการผ่าตัดนะคะ คุณหมอแจ้งว่าการผ่าตัดทุกชนิดนะคะ มันมีผลข้างเคียงอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเล็กหรือจะน้อยขึ้นอยู่ตามสภาพร่างกายของคนไข้นะคะ หรือบางครั้งอาจจะไม่เกิดผลข้างเคียงใด ๆ เลยก็มีนะคะ ตรงนี้ก็คืออยู่ที่สภาพร่างกายของเรานะคะ โดยการผ่าตัดในครั้งนี้หมูไม่มีผลข้างเคียงอันใดเลยนะคะ ข้อสองค่ะ สามารถมีลูกได้ไหมอันนี้สำคัญมากเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นเนื้องอกตรงรังไข่ใช่ไหมเพื่อนๆ แล้วทุกคนก็จะกังวลเฮ้ยเราจะมีลูกได้ไหมคุณหมอแจ้งว่าผู้หญิงนะคะจะมีปีกรังไข่อยู่สองปีก คือถ้าข้างหนึ่งมันฝ่อหรือว่าใช้การไม่ได้แต่อีกข้างหนึ่งยังมีที่มันสมบูรณ์อยู่ ก็สามารถมีลูกได้เหมือนกันค่ะ ส่วนในข้อที่สามนะคะ เนื้องอกจะกลับมาอีกได้ไหม คุณหมอบอกว่ามีสิทธิ์กลับมาได้ค่ะ ตรงนี้มันเกิดขึ้นตามพันธุกรรมค่ะ ตามสภาพร่างกายของเรา ผู้หญิงเนี่ยมันจะเป็นอะไรเกี่ยวกับเนื้องอกอยู่แล้ว มันเป็นโรคยอดฮิตของผู้หญิง ตรงนี้คือทุกคนต้องทราบนะคะ และก็อยู่ที่การรักษาตัวเองดูแลตัวเองด้วยนะคะ ส่วนคำถามต่อไปนะคะ เกี่ยวกับค่าใช้จ่ายในการผ่าตัด อันนี้เท่าไหร่ ตรงนี้นะคะ หมูก็ได้สอบถามคุณหมอไป คุณหมอเขาก็แนะนำว่าเรามีสิทธิประกันกลุ่ม และก็ประกันสังคมในการผ่าตัดในครั้งนี้ แนะนำว่าให้ใช้ควบคู่กันไปนะคะ และก่อนที่เราจะเข้ารับการผ่าตัดทางโรงพยาบาลเขาจะเช็คสิทธิประกันกลุ่มและประกันสังคมให้เรานะคะ ว่าเรานะคะมีสิทธิ์อยู่ที่เท่าไหร่ สามารถใช้เงินได้เท่าไหร่ ทางโรงพยาบาลเขาจะจัดการให้เสร็จสรรพ เขาจะโทรมาแจ้งให้เราทราบแค่ว่าค่าใช้จ่ายหลังผ่าตัดเท่าไหร่ ตรงนี้หมูมีค่าใช้จ่ายหลังผ่าตัดอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน บาทค่ะ และมีส่วนต่างค่าห้องอยู่ที่ สี่พัน กว่าบาทค่ะ โดยค่าใช้จ่ายในครั้งนี้หมูจ่ายไปอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าบาทนะคะ ตรงนี้หมูต้องขออภัยด้วยที่หมูไม่ได้เอาราคาเต็มมาให้เพื่อนๆทราบนะคะ แต่หมูจำได้คร่าวๆว่าเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยในการผ่าตัดครั้งนี้มันอยู่ที่แสนกว่าบาทนะคะ แค่ราคาสองกล้องอ่ะมันก็อยู่ที่ประมาณ แปดหมื่น กว่าบาทแล้วค่ะ โชคดีมากๆเลยที่หมูเนี่ยได้ใช้สิทธิ์ประกันสังคม คือประกันสังคมเยียวยาเราได้จริงๆแล้วนะคะตอนนี้ และก็ได้สิทธิ์ประกันกลุ่มด้วย ซึ่งตรงนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากเลยนะคะ หมูลืมบอกไปนะคะว่าหมูผ่าตัดแบบสองกล้องนะคะทุกคน โดยการผ่าตัดครั้งนี้หมูก็ได้ สอบถามหมอมาแล้วนะคะ ว่าคุณหมอผ่าตัดเป็นประเภทไหนเหรอคะแบบมีแบบไหนให้เลือกบ้าง เพราะว่าหมูเองก็จะ concern เกี่ยวกับค่าใช้จ่ายเหมือนกัน คุณหมอบอกว่าถ้าผ่าตัดแบบเปิดหน้าท้องมันก็จะถูกลงมา เพราะว่าประกันสังคมเขาจะครอบคลุมให้ แต่ถ้าเป็นแบบส่องกล้องมันก็จะแพงขึ้นมาหน่อย แต่ว่าการฟื้นตัวของเราเนี่ยมันจะค่อนข้างเร็ว ซึ่งตรงนี้นะคะ การผ่าตัดแบบเปิดหน้าท้อง มันจะมีแผลค่อนข้างยาว เราจะฟื้นตัวได้ค่อนข้างช้าค่ะนึกสภาพคนที่เขาผ่าคลอดอะค่ะ เป็นยังไงก็อย่างนั้นนะคะ มันก็จะฟื้นตัวได้ค่อนข้างช้านะคะ ส่วนผ่าตัดแบบส่องกล้อง คนไข้จะฟื้นตัวได้เร็ว และมีแผลที่ค่อนข้างเล็กนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นตามที่คุณหมอแจ้งเลยนะคะ มีอีกข้อนึงนะคะ คือการดูแลตัวเองหลังผ่าตัดต้องทำยังไง เอาเป็นก่อนผ่าตัดนะคะ แนะนำว่าทุกคนก็กินนอนพักผ่อนให้เพียงพอแค่นี้ก็โอเคแล้วค่ะ ถ้ามีโอกาสออกกำลังกายก็ออกกำลังกายนะคะ อันนี้ก็จะช่วยให้เราสามารถฟื้นตัวได้เร็วขึ้นนะคะ ก่อนวันผ่าตัดนะคะ เราจะต้อง admit ที่โรงพยาบาลก่อนนะคะหนึ่งวัน ซึ่งหมูไป admit อยู่ที่วันที่ สิบ มิถุนายนนะคะ หมูจะต้อง admit ในช่วงเวลา สามทุ่มนะคะ โดยคุณหมอเขาก็จะแจ้งในใบนัดมาอยู่แล้วนะคะ ว่าเราจะต้องเตรียมตัวอะไรบ้าง เท่าที่หมูจำได้คร่าวๆเนาะว่าก็คือจะต้องอาบน้ำให้สะอาดสระผมด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้มีสิ่งสกปรกนะคะ เล็ดลอดเข้าไปในช่วงที่คุณหมอผ่าตัดนะคะ เล็บไม่ทาเล็บนะคะ ป้องกันสารเคมีค่ะ ไม่ใส่คอนแทคเลนส์แล้วก็ไม่ใส่เครื่องประดับนะคะ อีกส่วนหนึ่งนะคะที่เราจะต้องทำนั่นก็คือการอดอาหาร ซึ่งการอดอดอาหารในครั้งนี้นะคะ ปกติเราก็จะอดอาหารทั่วไปโดยที่ไม่ต้องทำอะไรก็คือไม่ต้องกินอะไรเลยจนถึงเช้าใช่ไหมคะ แต่ในครั้งนี้ของหมูจะต้องมีการดีท็อกออกค่ะ โดยคุณพยาบาลนะคะจะนำถุงน้ำนะคะหมูคิดว่าน่าจะเป็นถุงน้ำเปล่าๆอะค่ะ คล้ายๆถุงน้ำเกลือเลยนะคะ ลักษณะเหมือนถุงน้ำเกลือเลย แต่ว่าในนั้นหมูคิดว่าน่าจะเป็นแค่น้ำเปล่านะคะ มาพร้อมสาย สายคล้ายๆสายน้ำเกลือนั่นแหละทุกคน ใครนึกภาพออกบ้าง แต่เปลี่ยนจาก ฉีดเข้าเส้นเราเนี่ยไม่ใช่ค่ะ นำสายนั้นนะคะ ยัดเข้าไปในรูทวารของเรานะคะ แล้วก็ปล่อยน้ำลงมาค่ะทุกคน แล้วคราวนี้ว่าพอปล่อยน้ำหมดจากตรงนั้นนะคะ ร่างกายของเรามันก็จะรู้สึกกระอักกระอ่วน เราอยากจะเข้าห้องน้ำในทันทีนะคะ หมูก็บอกคุณพยาบาลว่าถ้าหมดน้ำถุงนี้ปุ๊บ หมูขอเข้าห้องน้ำเลยแล้วกัน เพราะหมูคิดว่ายังไงน่าจะไม่ทันนะคะ ขอไปรอเลยแล้วกัน ก็ไปรอในห้องน้ำ ก็ถ่ายอยู่อย่างนั้นนะคะ ถ่ายจนหมดไส้หมดพุงอะค่ะ แล้วคือหลังจากนั้นนะบอกเลยว่าหิวมาก เพราะว่าเราไม่ได้มีอะไรรองท้องอยู่ในนั้นแล้ว มันขับออกไปหมดแล้วอะ หิวมากจนถึงเช้าจนถึงวันผ่าตัดเลยอะ แล้วการอดอาหารในครั้งนี้เราไม่ได้อดแค่แค่แค่วันก่อนผ่าตัดนะ หลังผ่าตัดนั้นหนึ่งวันอะวันที่ออกจากห้องผ่าตัดหมูก็อดอาหารเหมือนกัน คือทรมานมาก เพราะหิวข้าวมาก กินอะไรก็ยังกินไม่ได้ และในวันไหนที่ได้กินข้าวนี่คือแบบสวรรค์มาก วันผ่าตัดก็คือวันที่ สิบเอ็ด นะคะ คือหมูจะมาเล่าให้ฟังกับความรู้สึกของหมูเลยค่ะเนี่ยหมูบอกเลยว่าหมูตื่นเต้นมาก เพราะหมูไม่เคยผ่าตัด หมูกลัวมาก หมูกลัวการผ่าตัดบอกแล้วว่าตาขาวมากๆนะคะ วันที่เข้าไปในห้องผ่าตัดอะหมูตัวสั่นแบบสั่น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 คุณหมอพูดอะไรก็คือ คือผู้ช่วยอะผู้ช่วยแพทย์ผู้ช่วยหมอที่เขาคุยกับหมูก็ได้แต่พยักหน้าค่ะตอบค่ะคือแบบตัวมันสั่นแล้วคือเสียงสั่นแล้วจะร้องแล้วอะเพราะเรากลัวมาก และผู้ช่วยผู้ช่วยของคุณหมอเนี่ยเขาได้มีการมาเช็คประวัติเราเบื้องต้นก่อน หลังจากนั้นพอเราพาเราเข้าไปในห้องผ่าตัดปุ๊บเขาจะให้เราดมออกซิเจน ให้เราลองครอบว่าเออครอบว่าออกซิเจนมันพอดีกับหน้าเราไหมให้เราลองชินดมกับออกซิเจนให้มันชิน และหลังจากนั้นเขาก็ฉีดสารบางอย่างเข้าไปในร่างกายของหมู และสารนั้นนะคะที่ฉีดเข้าไปหมูคิดว่าอันนี้เป็นความคิดส่วนตัวนะคิดว่าน่าจะเป็นยาสลบเนาะหมูก็ไม่มั่นใจว่าเขาวางยาสลบแบบไหนเนาะหลังจากที่ฉีดยานั้นแล้วคือภาพตัดเลยจริงๆค่ะเพื่อนๆตัดแบบว่าเฮ้ย หลับไปไม่รู้เรื่องเลย แต่ในความรู้สึกของเรามันเหมือนแค่แบบหลับไปแป๊บเดียวเองนะคะ เหมือนหลับไปแป๊บเดียวเหมือนไม่ได้ฝันอะไรเลยค่ะ พอตื่นมาแค่นั้นนะคะผู้ช่วยของหมอเนี่ยเขาก็จะเขย่าเขย่าเราคุณคณะสวรรค์คะคุณคณะสวรรค์คะคุณคณะสวรรค์คะ ผ่าตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะคุณคณะสวรรค์คะผ่าตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเขาจะเขย่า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 เราเพื่อให้เรารู้สึกตัวนะคะ เมื่อเห็นเราลืมตาแล้วรู้สึกตัวแล้วนั่นคือเขาโอเคแล้วแหละว่าเราพ้นขีดอันตรายเรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากนั้นนะคะหมูก็มาที่ห้องพักฟื้นของหมูนะคะ โดยหลังจากออกจากห้องผ่าตัดเนี่ยหมูจะมีกระเป๋าฉี่มาด้วยนะคะ เขาจะมีสายเฉียบเสียบเข้าไปในอวัยวะของเรานะคะ แล้วมีกระบอกฉี่อยู่ข้างๆค่ะ เพราะในวันแรกเราไม่สามารถเดินได้เราจะนอนอยู่แค่อย่างนั้นนิ่งๆเลยค่ะ คุณพยาบาลแนะนำว่าให้นอนนิ่งๆอย่างนั้นเลยค่ะ นอนอยู่อย่างนั้นหนึ่งวันค่ะ หลังจากออกจากห้องผ่าตัดนะคะ หมูแจ้งไว้ก่อนเลยว่า คุณพยาบาลเขาจะเข้ามาวัดความดันของเรานะคะ ทุกห้านาทีเป็นเวลาครึ่งชั่วโมงนะคะ หลังจากนั้นเขาก็จะเข้ามาทุกครึ่งชั่วโมงหรือว่าทุกหนึ่งชั่วโมงนะคะ เพื่อมาวัดความดันของเรานะคะ แล้วก็อาการหลังจากผ่าตัดนะคะ บอกเลยว่ามันก็จะปวดปวดตรงช่วงท้องของเรานะคะ เพราะเราทำการผ่าตัดแบบสองกล้องเจาะไปสามรู ในวันแรกหมูยังไม่เห็นแผลตัวเองนะคะ เพิ่งจะมาเห็นแผลในวันที่สองที่เขาเข้ามาทำแผลให้หมูนะคะ อาการของมันก็จะปวดปวดค่ะ คุณคุณพยาบาลเขาก็จะเอายาแก้อักเสบและยาแก้ปวดนะคะ ที่มากับสายน้ำเกลือเป็นแบบถุงใช่ไหมเพื่อนๆไม่ได้แบบฉีดเข้าเส้นนะ เพราะว่าเรามีสายน้ำเกลืออยู่แล้วใช่ไหม แล้วเขาก็จะมียาต่อเชื่อมมาอีกทีหนึ่งนะคะ มาให้เรานะหมูมีความรู้สึกว่าพอได้ยาไปก็เริ่มบรรเทาเริ่มหายปวดนะคะ ในวันแรกนะคะ ค่ะและในวันที่สองนะคะ ที่หมูบอกไปว่าหมูจะมีกระบอกฉี่นะคะ มีสายเสียบเข้าไปตรงในอวัยวะเพศของเราใช่ไหมคะ คุณพยาบาลใจเด็ดมากเลยค่ะ เขาทำการดึงสายนั้นโดยบอกคนไข้ว่าคนไข้คะนับหนึ่งสองสามในใจหายใจเข้าลึกๆ แล้วก็ดึงฮึบแล้วก็อื้อ คือแบบต้องทำให้เร็วตามนั้นเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าพยาบาลเขาจะต้องไปดูแลคนไข้ห้องอื่นด้วยไม่ใช่แค่ห้องเราห้องเดียวเนาะ และเขาแจ้งหมูว่าก่อนบ่ายสองนี้นะคะ คนไข้ต้องลุกไปฉี่เองนะคะ เราก็เออหนูจะฉี่เองได้ยังไงในเมื่อแบบว่าก่อนหน้านี้หนูมีสายเสียบเข้าไป เขาบอกว่าไปนั่งบิวค่ะ พอนั่งบิวเรื่อยๆเดี๋ยวร่างกายมันจะทำปฏิกิริยาเองนะคะ มันจะตอบสนองเอง ซึ่งมันก็เป็นตามที่คุณพยาบาลเขาแนะนำจริงๆนะคะ และวันที่สองคุณพยาบาลก็แจ้งว่าให้เราเนี่ยเดิน เดินพยายามเดินเยอะๆ เพราะว่าเพื่อจะได้ขับลมขับแก๊สในร่างกายของเราที่เขาฉีดใส่เข้าไปในร่างกายของเราอะค่ะแก๊ส เพราะว่าตอนส่องกล้องเนี่ยเขาจะต้องฉีดแก๊สเข้าไปเพื่อจะได้สะดวกต่อการผ่าตัดใช่ไหมคะ แต่เขาก็สูบแก๊สออกไปหมดแล้วใช่ไหมคะ คุณพยาบาลแจ้งว่าเราต้องเดินเดินให้เยอะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าเดินหนักนะคะ เดินเดินบ่อยๆอะค่ะ เพื่อให้แผลของเราไม่เป็นผังผืด และเพื่อจะขับแก๊สอันนั้นออกไปด้วยค่ะ ท้องจะได้ไม่อืดนะคะ หมูเองก็พยายามเดินตามที่คุณพยาบาลแนะนำนะคะ แต่ก็เดินไม่ได้เยอะเท่าไหร่ก็เดินได้เต็มที่แค่เข้าห้องน้ำลุกไปฉี่แค่นั้นเองนะคะ และในวันที่สามค่ะหมูเริ่มเดินได้ได้เยอะขึ้น อาการเจ็บหลังผ่าตัดก็เริ่มน้อยลงนะคะ เต็มที่มันก็จะเหมือนแบบตึงๆ เหมือนแบบมีลมอยู่ในท้องเราค่ะ เหมือนท้องมวนๆ เหมือนอาการเหมือนคนที่แบบท้องเสียท้องอืดท้องมีลมแบบนั้นเลยค่ะ แล้วก็จะเจ็บตรงแผลนิดหน่อยถ้าเราไม่โดนมันก็จะไม่เจ็บนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ แต่โดยรวมแล้วหมูว่าอาการหลังผ่าตัดถือว่าไม่รุนแรงเท่ากับการที่ผ่าตัดแบบเปิดหน้าท้องนะคะ หมูนี่นับถือน้ำใจคนที่เป็นแม่เลยนะคะ ที่ผ่าตัดคลอดนี่คือแบบคุณสุดแล้วค่ะ สุดยอดเลยค่ะสำหรับการดูแลตัวเองหลังผ่าตัดนะคะ คือคุณหมอคุณพยาบาลเขาแนะนำเลยนะคะ อาหารที่สามารถทานได้ในช่วงพักฟื้นนะคะ ช่วงอาทิตย์แรกเลยนะคะ แนะนำว่าให้งดอาหารพวกชานมกาแฟอะไรอย่างนี้งดไปก่อนนะคะ ของหมักของดองอันนี้งดไปก่อนนะคะ เพราะว่าชานมเนี่ยจะทำให้ท้องเราอืดนะคะ ท้องอืดท้องเฟ้อ ส่วนของหมักของดองนะหนูว่าหมูว่ามันก็น่าจะมีผลกับแผลเรานะคะ อาจจะเป็นหนองตามที่คนคิดว่าน้ำเหลืองไม่ดีเนี่ย หมูคิดว่าน่าจะมาจากของหมักของดองเนี่ยนะคะ แล้วก็ช่วงวีคแรกนะคะ งดการยกของหนักนะคะ เราต้องพยายามเดินให้เยอะๆ เดินบ่อยๆ เพื่อไม่ให้แผลเราเป็นผังผืดนะคะ ประมาณนี้แค่นี้เอง และสิ่งสำคัญนะคะ เราควรพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ ตรงนี้ก็หมูแนะนำว่าก็นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอตามที่คุณพยาบาลและคุณหมอแนะนำเนาะ ร่างกายเราจะได้พักฟื้นได้รวดเร็วนะคะ การดูแลตัวเองอีกอย่างหนึ่งนะคะ หมูหมูแนะนำโดยส่วนตัวหมูนะ เสื้อผ้าที่จะใส่หลังผ่าตัดอะมันผ่าตัดตรงช่วงท้องใช่ไหมเพื่อนๆ เพื่อนๆอาจจะไม่สะดวกที่จะต้องใส่กางเกงใช่ไหมคะ กางเกงในนี่สำคัญนะคะ แนะนำว่าอย่าใส่กางเกงในที่รัดจนเกินไป มันอาจจะไปรัดโดนแผลของเรา แล้วมันจะทำให้ปวดตรงช่วงนั้น หมูเคย เคยใส่กางเกงในนอนนะคะ แล้วรู้สึกว่า <laughs> มันมันไปรัดแผลแล้วให้ปวดตรงนั้นนะคะ เลยรู้ ตัวก็ต้องถอดกางเกงในเราก็ใส่แต่ชุดนอนไป และชุดที่หมูแนะนำว่าให้ใส่ในช่วงพักฟื้นนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ นี่ มันจะอารมณ์เหมือนชุดชุดเดทนะคะเพื่อนๆ ใส่ชุดอะไรก็ได้อะเพื่อนๆ ที่มันไม่รัดตรงช่วงท้องน้อย นั่นคือเราก็ต้องเลี่ยงกางเกงไปก่อนนะคะ ถ้าเป็นกางเกงก็ขอเป็นกางเกงยืดแล้วเพื่อไม่ให้มันไปรัดตรงช่วงนั้น ถ้าไปรัดตรงนั้นแล้วมันจะปวดมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ หมูแนะนำว่าให้ใส่เสื้อผ้าสบายๆไปก่อน ถ้าผ้าสบายได้มากกว่านี้ได้ยิ่งดีเลยนะคะ ระบายความอับชื้นได้ยิ่งดีเลยค่ะ <sighs> ก็จบไปแล้วนะคะเพื่อนๆเกี่ยวกับข้อมูลการผ่าตัดเนื้องอกรังไข่ที่หมูเอามาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะคะ หมูหวังว่านะคะว่าข้อมูลในวันนี้มันจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบในคลิปนี้นะคะ หมูฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หมูด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย